บุ๊ก อเมซอนยอมคืนเงินให้ครอบครัวเด็กที่ซื้อสินค้าผ่านแอปพลิเคชัน หลังเด็กกดซื้อสินค้าได้เอง เว็บไซต์อาลีบาบาทุบสถิติยอดขายวันคนโสด สูงถึง หกแสนล้านบาท ติดตามได้ในเที่ยงวันทันโลก
สวัสดีครับเที่ยงวันทันโลกกับผมเกษมสันต์ วิรกุลนะครับเป็นช่วงสุดท้ายของเที่ยงวันทันเหตุการณ์เราเจอกันแบบนี้เนี่ยนะครับประมาณ สิบสามนาฬิกาตอนนี้ สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับพบกันประมาณ ยี่สิบ นาทีจะมีทั้งสองช่วงครับเป็นช่วงทันโลกแล้วก็ทันสมัยเราจะนำข่าวจากทุกมุมโลกครับมาย่อยง่ายๆบางครั้งผมก็ขออนุญาตขยายความให้ฟังด้วยนะครับช่วงแรกเราไปทันโลกกันก่อนครับ
Ladies and gentlemen, the next president of the United States, Donald Trump.
นายโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐประกาศขณะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนครั้งแรก เตรียมจัดการกับผู้อพยพเข้าเมืองผิดกฎหมาย สาม ล้านคน รวมถึงจะสร้างกำแพงสกัดกั้นผู้อพยพที่เข้าเมืองผิดกฎหมาย พร้อมเลือกนายเรนส์ พรีบัส ประธานคณะกรรมาธิการแห่งชาติของพรรครีพับลิกัน ให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาว และนายสตีฟ แบนนอน อดีต ซี อี โอ ของเว็บไซต์ข่าวสายอนุรักษ์นิยม ที่มีผู้อ่านมากที่สุดในสหรัฐ ให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายยุทธศาสตร์และที่ปรึกษาอาวุโส รัฐบาลเมียนมายอมรับได้ยิงถล่มหมู่บ้านของชาวมุสลิมโรฮิงญาด้วยฝูงเฮลิคอปเตอร์ติดปืนกล ส่งผลให้มีทหารเมียนมาสองนายกับผู้โจมตีหกคนเสียชีวิต รวมถึงหลายหมู่บ้านในรัฐยะไข่ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของชาวโรฮิงญาถูกเผาทำลายถึง สี่ร้อยสามสิบ หลัง เกิดแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดแปด แมกนิจูด บนเกาะใต้ของนิวซีแลนด์กลางดึกของวันอาทิตย์หลังเที่ยงคืนตามเวลาท้องถิ่น หรือช่วงเวลา สิบแปด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ทำให้เกิด after shock หลายร้อยครั้ง และทำให้เกิดคลื่นสึนามิหลายระลอก เคลื่อนตัวเข้าฝั่งสูง สอง เมตร มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สอง ราย ล่าสุดเกิด after shock รอบใหม่ขนาด หกจุดสอง แมกนิจูด ที่เกาะใต้ของนิวซีแลนด์ เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีตามเวลาประเทศไทย กองกำลังรัฐบาลอิรักเข้ายึดคืนเมืองนิมรุตเมืองโบราณทางใต้ของเมืองโมซูลที่ถูกกลุ่มกบฏ ไอ เอส เข้ายึดเมื่อสองปีก่อนได้สำเร็จ หลังจากใช้ความพยายามถึง สิบเจ็ด เดือน ภายใต้ยุทธการ Battle of Mosul เพื่อยึดคืนเมืองยุทธศาสตร์สำคัญอันดับสองรองจากโมซูลคืนจากกลุ่มกบฏ อัยการเกาหลีใต้เตรียมเรียกตัวประธานาธิบดีพักกึนเฮวัย หกสิบสี่ ปีมาสอบปากคำเป็นครั้งแรกกรณีถูกกล่าวหาว่าคอร์รัปชันทางการเมืองหลังจากได้สอบปากคำผู้บริหารระดับสูงของซัมซุงฮุนไดและสายการบินโคเรียนแอร์ฐานพัวพันกับการทุจริตท่ามกลางการชุมนุมของชาวเกาหลีใต้หลายแสนคนในกรุงโซลเพื่อเรียกร้องให้นางสาวพักกึนเฮลาออก นายฮวนมานูเอล ซานโตส ประธานาธิบดีโคลอมเบียออกแถลงการว่ารัฐบาลได้บรรลุกระบวนการแก้ไขข้อตกลงสันติภาพระหว่างรัฐบาลกับกองกำลังปฏิวัติติดอาวุธโคลอมเบียหรือฟาร์กกลุ่มกบฏฝ่ายซ้ายโดยการแก้ไขข้อตกลงดังกล่าวรวมไปถึงกำหนดให้กลุ่มกบฏต้องรายงานบัญชีทรัพย์สินให้รัฐบาลรับทราบแลกกับการที่รัฐบาลยอมอ่อนข้อต่อกลุ่มกบฏ นายกรัฐมนตรีบัลแกเรียนายบอยโกบริซอฟประกาศจะลาออกและไม่ร่วมเป็นรัฐบาลหากผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของพรรคที่เขาสนับสนุนพ่ายแพ้ในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดี
ข่าวไม่ค่อยสู้ดีจากนิวซีแลนด์นะครับมีข่าวว่าเขื่อนกั้นแม่น้ำคาเรนนั้นเกิดรอยแตกใหญ่ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งอพยพผู้คนออกท่านที่มีแผนจะเดินทางไปนิวซีแลนด์นะครับตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนจะเดินทางนะครับท่านผู้ชมครับไปที่อินเดียครับผมมีธนบัตรใบละห้าร้อยรูปีเนี่ยแบงค์ใบละห้าร้อยรูปีแสดงให้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่ห้าร้อยรูปีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับมูลค่าก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยหกสิบ บาทไทย นะครับส่วนแบงค์ หนึ่งพัน รูปีหน้าตาแบบนี้ครับ แบงค์ หนึ่งพัน รูปีหน้าตาแบบนี้ นะครับนี่มูลค่าก็ประมาณสักห้าร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้ของเขาทั้งหมดธนบัตรสองแบบนี้ครับทั้ง หนึ่งพัน รูปีแล้วก็ห้าร้อยรูปี สองหมื่นสามพัน ล้านฉบับถูกยกเลิกไปถูกประกาศยกเลิกโดยท่านนายกนเรนทราโมดีในคืนวันอังคารนะครับเนี่ยประกาศออกมาแล้วก็ปรากฏว่าช็อกคนทั่วโลกวัตถุประสงค์ก็คือว่าจะ กำจัดเงินนอกระบบไปดูนะครับผมจะมีรถของผู้ร้ายคนหนึ่งนะครับที่เขาเอาเงินเนี่ยนะครับไปปล้นไปจี้อะไรมาก็สุดแล้วแต่เนี่ยแต่เป็นเงินนอกระบบดูดูโดนเจ้าที่จับจับได้ครับดูรถเงินนะครับ ทะลักออกมาจากรถเลยนะครับเนี่ยซุกไว้ตามช่องประตูทั้งหลายเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในอินเดียนะครับเงินมหาศาลตรงนี้ ไม่เฉพาะขโมยขโจรครับพระก็มีเงินสดเยอะไปดูกันครับ นี่เป็นเงินของพระนะฮะที่คนมาบริจาคก็แบงก์เก่าทั้งนั้นนะครับตอนนี้ทุกคนก็ต้องเอาเข้ามาฝากนะครับการที่นายกนเรนทราโมดีประกาศยกเลิกแบงค์ห้าร้อยและแบงค์ หนึ่งพัน รูปีนั้นก็เพราะว่าอยากจะกำจัดเศรษฐกิจนอกระบบพวกนี้นะครับอยู่เยอะเหลือเกินรวมทั้งการปราบปรามคอร์รัปชันด้วยนะครับวันนี้ดูกันครับเม็ดเงินที่ไหลเข้าสู่ระบบไหลเข้าสู่ธนาคารนะครับ ก่อนนี้ก่อนอื่นไปดูครับไปดูคนเขาเวลาเขาแลกแบงค์เนี่ยเขาทำกันอย่างไรเพราะว่าประกาศปิดแบงค์ไปวันพุธวันพฤหัสเนี่ยเปิดธนาคารนะครับเปิดแบงค์ขึ้นมาดูคนดูผู้คนมารอครับเนี่ยดูเลยนะครับ มารอกันแน่นขนาดแบบนี้แล้วดูดูตอนเปิดประตูให้เข้าไปแลกนะครับเพราะนี้ ดูนะครับ นี่คือภาพที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันพฤหัสและก็วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับทะลักกันเข้าไปวิ่งไปนี่คือเอาจะเอาแบงค์เก่าไปแลกเพราะตอนนี้ใครถือแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันเนี่ยครับดูบรรยากาศ แน่นกันแบบนี้และจำกัดนะครับไม่ใช่ว่าแลกได้ไม่อั้นจำกัดนะครับแลกได้คนละไม่กี่พันบาทเท่านั้นเอง เอ ที เอ็ม ก็เช่นเดียวกันก็ให้กดคนละพันสองพันบาทเท่านั้นอันนั้นเป็นการจำกัดไว้สิ่งที่นายกนเรนทราโมดีทำแบบนี้เพราะอะไรเพราะจะบีบให้คนเอาเงินมาฝากธนาคารนะครับคนที่บริสุทธิ์ อย่างสุจริตก็สามารถเอาเงินมาฝากธนาคารได้ตัวเลขล่าสุดที่ประกาศออกมาครับที่มีคนเอาเงินมาฝากธนาคารมากกว่าหนึ่งล้านล้านบาทเรียบร้อยแล้วตรงตามประสงค์นะครับไม่ใช่เรียกร้องมาโดยตลอดขอให้ช่วยอดทนไว้นี่เป็นข้อความล่าสุดนะครับจากท่านนายกนเรนทราโมดีที่อินเดียจากอินเดียไปที่ Singapore ครับศาล Singapore ตัดสินคดีแต่สะเทือนไปถึง Malaysia เกิดอะไรขึ้นศาล Singapore เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับตัดสินนายยักษ์ยิวชีวัยห้าสิบเจ็ดปีในธนาคาร บี เอส ไอ นะครับให้ติดคุกสิบแปดสัปดาห์และปรับอีก หกแสน บาทคนนี้ครับยักษ์ยิวชีคนนี้เกี่ยวข้องอะไรคนนี้เกี่ยวข้องกับคดี วัน เอ็ม ดี บี ไปดูกันหน่อยครับ วัน เอ็ม ดี บี นี่ก็คือกองทุนพัฒนา โครงสร้างพื้นฐานของ Malaysia นะครับซึ่งท่านนายกนาจิบราซักตั้งขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับพอตั้งขึ้นมาเพื่อจะเดินเดินหน้าพัฒนา Malaysia เนี่ยมันก็มีข่าวระแคะระคายมาอยู่เรื่อยๆว่ากองทุนเนี่ยขาดทุนนับแสนสามสี่แสนล้านบาทนะครับนั้นมีข่าวลือที่หนึ่งแต่ข่าวลือที่สองหนักกว่าเพราะลือกันว่ามีเงินไหลเข้าบัญชีส่วนตัวนายยิบท่านนายกนาจิบราซัก สองหมื่นสี่พัน กว่าล้านบาทท่านนายกก็ปฏิเสธตลอดมาครับบอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวบอกว่าเป็น นะครับอัยการสุดท้ายที่เห็นเป็นคนดำๆตรงนั้นกระทรวงยุติธรรมสหรัฐปราณีมากบอกว่าเป็น Malaysian Official Number One เป็น เจ้าหน้าที่ Malaysia เบอร์หนึ่งไม่ได้บอกว่าเป็นใครก็ถือว่าปราณีกันมากนะครับตัวเลขที่กระทรวงยุติธรรมสหรัฐเปิดเผยมา สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะเป๊ะๆตรงกันกับที่มีการล่ำลือกันนะครับท่านนายกนาจิบราซักก็บอกว่าจะให้ความร่วมมือเต็มที่เรื่องนี้ใน Malaysia จะปิดความได้ครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันกระจายไปตามเส้นทางการเงินเลยไปถึงเก้าประเทศนะครับสหรัฐอังกฤษสวิตเซอร์แลนด์ลักเซมเบิร์กสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ฮ่องกงออสเตรเลีย Singapore ไทยเราก็ยังมานะฮะแต่แต่มาหน่อยมาใช้เงินกันที่นี่เพื่อต่างมาสถาน Malaysia เนี่ยตัดสินนายยักษ์นายสำคัญในการไซฟอนเงินจากวัน เอ็ม ดี บี ให้เจ้าหน้าที่ข้าราชการเอาไปใช้จ่ายหรูหราประเด็นไม่ใช่นายโจโลครับนายโจโลเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับคนนี้ริซ่าอาซิส ริซ่าอาซิสคนนี้ครับคนนี้เป็นลูกเลี้ยงนายกนาจิบราซักเป็นลูกติดมากับภรรยานะครับรอสมามันซอภรรยาคนปัจจุบันของท่านนายกเนี่ยครับใช้เงินกันหรูหรามาก ไม่ได้ลามเฉพาะลูกเลี้ยงนายกแต่ลามไปถึงฮอลลีวูดด้วย เพราะในริซาอาซิสเนี่ยเอาเงิน วัน เอ็ม ดี บี เนี่ยไปทำหนัง The Wolf of Wall Street นะครับที่ดารานำคือคนนี้ครับ เห็นหน้าปั๊บจะรู้เลยคนไทย ลีโอนาร์โด ดิคาปิโอ คนนี้ก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ทั้งมากินมาเที่ยวมาทำหนัง เพราะฉะนั้นคดีแรกตัดสินไปแล้วที่ Singapore ตอนนี้โลกทั้งโลกจับตาดูว่าคดีต่อมาโดยเฉพาะของโจโลจะเป็นอย่างไร เพราะวันนี้กระทรวงยุติธรรมสหรัฐมีเส้นทางการเงินครบแล้ว วันนี้จับตาสองเรื่องครับ เรื่องที่หนึ่งทั้งหมดจะลามไปถึงท่านนายกนาจิบราซักหรือไม่นะครับ เรื่องที่สองปลายเดือนนี้ครับการเมือง Malaysia จะร้อนขึ้นเพราะกลุ่มเบอร์เซนัดชุมนุมกัน ต้องจับตาตาดูว่าจะจบลงอย่างนิ่มนวลการเมืองต่อรองกัน เพื่อให้นายกนาจิบราซักลงจากอำนาจ หรือจะมีการใช้กำลังออกมาเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมือง หลังจากที่ไม่ได้ใช้มาแล้วของ Malaysia นะครับอันนั้นเป็นภาพบรรยากาศที่ต้องจับตามองกันใน Malaysia ครับเราจะปิดท้ายเบรกแรกกันด้วยคำคมนะครับ ไปดูครับว่าคำคมอันนี้เป็นคำคมของใครแต่บอกใบ้นิดนึงเกี่ยวข้องกับดวงจันทร์เหมือนกันครับ
ก้าวเล็กๆของผู้ชายคนหนึ่งครั้งนั้นเป็นก้าวกระโดดครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ
เตรียมเข้าสู่ยุคใหม่ในโลกเวทมนต์ของ เจ เค Rowling กับภาพยนตร์แฟนตาซีแอดเวนเจอร์สุดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปี ในสัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่ทีวี Special วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน เวลา ห้าทุ่มยี่สิบ ถึง ห้าทุ่มห้าสิบ นาทีทางช่อง สาม และช่อง สามสิบสาม ครับ
แต่งงานกับผมนะครับ
แล้วนี่เจ้าหนึ่งมันคิดยังไง มันถึงไปเชียงใหม่โดยไม่บอกไม่กล่าว อีกไม่นานก็จะถึงวันแต่งงานของตัวเองแล้ว จู่ๆก็หายไปแบบนี้
หนึ่งฝากจดหมายมาให้คุณนะครับ
หนึ่งในทรวง จันทร์ถึงศุกร์ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
กลับเข้ามาสู่เที่ยงวันทันโลกกับผมเกษมสันต์เวรกุลนะครับพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์หลังข่าวในช่วงเที่ยงวันทันเหตุการณ์ประมาณ ยี่สิบ นาทีตรงนี้นะครับช่วงที่สองจะเป็นข่าวเกี่ยวกับไฮเทคเยอะหน่อยเป็นช่วงทันสมัยเชิญชมครับ
อาลีบาบาระบุมูลค่าการซื้อขายสินค้าของบริษัทพุ่งทะยานไปสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านหยวน หรือมากกว่า หกแสนล้านบาท มากกว่าปีที่แล้ว สามสิบสอง หรือราวชาติอเมริกันจะคืนเงินผ่าน Kindle และ Android ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภายหลังถูกผู้ปกครองฟ้องกรณีไม่มีการกำหนด password ในการซื้อสินค้าทำให้เด็กสามารถกดสั่งซื้อสินค้าได้ง่าย โดย Amazon จะเริ่มคืนเงินเดือนมกราคมที่จะถึงนี้เป็นเวลา สิบสอง เดือน มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กโพสต์ข้อความลง Facebook ส่วนตัว ระบุจะเร่งหามาตรการแก้ปัญหาข่าวลวงบน Facebook เร็วๆนี้ รวมถึงปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับชัยชนะของนายโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐแต่อย่างใด เมื่อวานนี้ชาวปารีสต่างออกมาแสดงความระลึกถึงผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบ รายจากเหตุการณ์โจมตีกรุงปารีสเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนปีที่แล้ว ขณะที่โรงละครและคอนเสิร์ตบาตากลอง ซึ่งมีผู้ก่อการร้ายบุกเข้ามายิงจนมีผู้เสียชีวิต เก้าสิบ คน ก็ได้เปิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยมีสติงวงดนตรีชื่อดังมาแสดง รายได้ทั้งหมดถูกบริจาคให้กับกองทุนเพื่อผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวด้านนายมานูเอล วาลส์ นายกรัฐมนตรีฝรั่งเศส เผยอาจขยายภาวะฉุกเฉินต่อออกไปอีก เพื่อปกป้องระบอบประชาธิปไตย นายเบนฮูเปอร์ นักว่ายน้ำสมัครเล่นและอดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจชาวอังกฤษวัย สามสิบแปด ปี เริ่มออกตัวว่ายน้ำจากชายหาดโรงแรมเบลแอร์ ในอ่าวฮาน ทางตะวันออกของกรุงดากา ประเทศเซเนกัล มุ่งหน้าสู่ชายฝั่งเมืองนาทาว ประเทศบราซิล ที่อยู่ไกลออกไปประมาณ สามพันสองร้อย กิโลเมตรโดยเขาหวังจะเป็นคนแรกที่ทำสถิติว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก เครื่องบินโบราณ สิบสอง ลำจากหลายประเทศทั่วโลกเข้าร่วมในการแข่งขัน Vintage Air Rally สองพันสิบหก ซึ่งจัดขึ้นในเมืองกีซ่าทางตอนเหนือของอียิปต์ โดยการแข่งขันดังกล่าวมีระยะทางถึง หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตร มีกำหนดสิ้นสุดที่เมืองเคปทาวน์ เมืองหลวงของประเทศแอฟริกาใต้ ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ นักเตะชื่อดังของอังกฤษเวลูนี่ทำตามสัญญามอบเสื้อนัดที่อังกฤษแข่งชนะสกอตแลนด์ให้กับคาซาเบียนนิวตันสมิธเด็กน้อยวัย แปด ปี จากเมืองเชฟฟิลด์ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งและเนื้องอกในสมอง ซึ่งโด่งดังใน Social Media จากแคมเปญติดแฮชแท็ก One Last Smile for Kasabian โดยเด็กน้อยได้ดูการแข่งขันในสนามด้วย
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมโปรดของเด็กน้อยนะครับ เคยไปชมสดๆ ครั้งเขาบอกว่าประทับใจไม่รู้ลืม ไปที่วันคนโสดนิดนึงครับ ขยายความนิดนึง วันศุกร์ที่ผ่านมา สิบเอ็ด พฤศจิกายน วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เพราะเป็นเลขหนึ่งยืนเคียงกันอย่างเงียบเหงานะครับ คนจีนก็เลยบอกให้เป็นวันคนโสด จริงๆ เป็นเรื่องของนักศึกษาครับเขาเริ่มมาจากการล้อวันวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ เขาบอกว่า สิบเอ็ด แล้วกัน ก็วันคนโสดทำอะไรบ้าง ก็ไปช้อปปิ้งกินข้าวดูหนังอะไรกันประมาณนั้นนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อาลีบาบาเว็บไซต์ช้อปปิ้งเว็บไซต์ยักษ์ใหญ่ของจีนก็จัดลดราคาขึ้นมารับอันนี้นะครับ หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็บูมกันใหญ่โต ปีที่แล้วว่าเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ สี่แสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทเฉพาะผ่านเว็บไซต์อาลีบาบา ปีนี้วันศุกร์ที่ผ่านมาเริ่มพอคืนวันพฤหัสพ้นเที่ยงคืนปั๊บ ห้า นาทีแรกเนี่ยยอดช้อปปิ้งกระโดดไป สามหมื่นห้าพัน ล้าน และเมื่อวานนี้ทั้งวันจนจบเที่ยงคืนของคืนที่ สิบเอ็ด เนี่ย หกแสนล้านบาททำลายสถิติไปเรียบร้อย ไม่ได้ช็อปเฉพาะของในจีนแต่ของทั่วโลกก็มาวางไว้ที่เว็บไซต์นี้ของห้างทั้งหลายดังๆในนิวยอร์กในเยอรมันในฝรั่งเศสก็มาขายของกัน วันนี้จีนน่าสนใจครับ แล้วบอกว่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ช้อปปิ้งในวันคนโสดนั้นช้อปปิ้งผ่านมือถือนี่คือเมืองจีนยุคใหม่อย่างแท้จริงคาดว่าอีก สี่ห้า ปีนั้นจะมีนักช้อปปิ้งผ่านเว็บไซต์ทั้งหลายที่เป็นระดับ high-end เลยเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆหกสิบล้านคนอยู่ในเมืองจีนนะครับและมูลค่าอีคอมเมิร์ซในจีนจะแตะสามสิบห้าล้านล้านบาทประมาณสามเท่าของเศรษฐกิจประเทศไทยนะครับนั่นเป็นเรื่องเงินเงินทองไปดูความน่ารักกันบ้างครับผมอยากให้ดูภาพนกเพนกวินอันนี้ครับ นี่คือนกเพนกวินสีน้ำเงินเป็นนกเพนกวินที่เล็กที่สุดในโลกท่านผู้ชมครับตัวสูงประมาณฟุตหนึ่งน้ำหนักประมาณกิโลหนึ่งนะครับที่อยากให้ดูนกเพนกวินอันนี้เนี่ยเพราะว่าอันนี้ถ้าใครเคยไปเที่ยวนิวซีแลนด์นะครับไปทางเกาะใต้ เมืองโออามารุ เป็นเมืองสำคัญที่คนเข้ามาดูนกเพนกวินอันนี้นะครับเมืองโออามารุนี่เป็นเมืองเล็กๆคนมาดูนี้ไปดูครับนกเพนกวินตัวนี้เวลาหากินอยู่ตรงไหน เวลาหากินเขาว่ายน้ำออกไปในทะเลลึกไปจับปลานะครับเห็นตัวเล็กแบบนี้เนี่ยสามารถสู้น้ำสู้ลมได้ไปไกลพอสมควรผมเคยไปนั่งดูอยู่ก็นั่งรอเป็นชั่วโมงกว่าจะว่ายกลับเข้ามาถึงนะครับพอเข้ามาถึงก็เดินกลับไปที่รังรังเขาอยู่ในเมืองครับ รังเขาอยู่ในเมืองอยู่ในถนนอยู่อยู่ในป่าเพนกวินที่เรียกว่าเพนกวินสีน้ำเงินวันนี้มีปัญหาครับเพราะว่าเมืองโออามารุนั้นแน่นอนก็มีถนนมีรถวิ่งไปวิ่งมานะครับก็แน่นอนพอข้ามถนนนกเพนกวินพวกนี้ต้องข้ามถนนครับข้ามถนนก็มีปัญหาละรถราแล่นทับบ้างก็สูญก็ตายไปค่อนข้างเยอะน่าสงสาร คนเมืองโออามารุที่มีอยู่หมื่นกว่าคนนะครับเขาลงทุนลงขันกันทำอุโมงค์ครับทางทำทางลอดใต้ดินนี่ทำทางลอดใต้ดินให้นกเพนกวินเหล่านี้เดินครับเพราะฉะนั้นจากชายทะเลมาก็เดินลอดอุโมงค์ก็โผล่ไปโผล่แถวๆใกล้ๆรังตัวเองได้นะฮะแล้วเพนกวินเนี่ยเป็นสัตว์ที่ฉลาดเขาจะจำได้ครั้งแรกอาจจะจำไม่ได้แต่พอเดินไปเดินมารู้แล้วว่าทางนี้ปลอดภัยก็จะหันมาใช้ทางนี้เดินกันนะครับอันนี้เป็นความน่ารักของเพนกวินสีน้ำเงินครับแล้วก็นักท่องเที่ยวไปก็ยังได้ดูครับเขาก็จะฉายไฟให้ดูว่าเดินมาเส้นทางนี้นะตอนลอดถนนไม่เห็นแต่พอโผล่มาทีไปตรงรังจะเห็นนี่เป็นนกเพนกวินสีน้ำเงินน้ำใจของชาวเมืองโออามารุนั้นน่ารักมากครับไปดูอีกอันครับขณะที่คนไทยกำลังตื่นเต้นเรื่องซุปเปอร์มูนคนทั้งโลกก็ตื่นเต้นกันผมอยากจะพาไปรู้จักนี่ในซุปเปอร์มูนนะครับอยากจะพาไป
It will be forty percent closer to Earth
รู้จักผู้ชายคนนี้ครับ ผู้ชายคน นี้ชื่อนีลอาร์มสตรอง
and shine thirty percent more moon.
นะครับเขาเสียชีวิตไปแล้วนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คนนี้คือนีลอาร์มสตรองนะครับนีลอาร์มสตรองถ้าจำกันได้เขาเป็นผู้ชายเป็นผู้บังคับบัญชาของอพอลโล สิบเอ็ด ในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับในเดือนกรกฎาคมนะครับ สหรัฐนาซาได้ปล่อยอพอลโล สิบเอ็ด ไป แล้วก็เป็นยานอวกาศลำแรกที่ไปลงยังพื้นผิวดวงจันทร์ท่านผู้ชมครับ นั่นเกิดขึ้นในวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง หรือ สี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว เนี่ยครับขึ้นไป นี่เป็นภาพที่ถ่ายทอดสดไปทั้งโลกนะครับตื่นเต้นกันมากเพราะถ้าจำกันได้นะครับท่านประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีประกาศในปี สองพันห้าร้อยสี่ ว่าเราจะส่งคนไปลงที่ดวงจันทร์ให้ได้ภายในทศวรรษนี้ซึ่งแปดปีต่อมาก็ทำได้สำเร็จนะครับและนี่เดี๋ยวเป็นภาพที่นีล อาร์มสตรองจะลงไปเหยียบพื้นดวงจันทร์ครับ เนี่ยครับที่เห็นแวบๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศเขานะครับตอนเขาลงเนี่ยครับกระโดดลงไปนะครับ เป็นครั้งแรกที่มวลมนุษย์หรือมนุษยชาติลงไปเหยียบพื้นผิวดวงจันทร์ว่าไปแล้วเครื่องอพอลโล สิบเอ็ด เนี่ยไปจอดอยู่บนดวงจันทร์นะตั้งแต่วันที่ สิบหก แล้วนะครับรอจังหวะจนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนั่นเกิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับคนต่อมาคือเอ็ดวิน บัสอัลดริน เป็นคนที่สองที่ลงเหยียบดวงจันทร์นะครับแล้วก็มีอีกเป็นสิบตอนนี้เป็นสิบคนแล้วนะครับสิบสองคนละที่เป็นมนุษย์ที่ไปเหยียบดวงจันทร์กันนะครับ